อ่ะพี่รู้เลยบางคนทำไม่เป็น ไอ้โจทย์แบบนี้น้องฟังนะ น้องฟังนะ อันนี้เรียกว่าเศษ อันนี้เรียกว่าส่วน อันนี้ก็คือเศษ อันนี้ก็คือส่วน โอเคป่ะ เวลาน้องเจอเศษส่วนเนี่ยมันกำลังบวกกันอย่างเงี้ย ลบกันก็ได้ น้องจำไหมพี่ส่าย guideline ไปแล้วว่าทำยังไง เอาล่างคูณบนใช่ไหมกับแล้วว่า3ต้องคูณกับอะไรครับ 3x บวก5เนี่ยทำอย่างเงี้ย เอาล่างคูณบนใช่ไหมกับแปลว่า2ต้องคูณกับ x ลบอะไรลบ7ตามทันไหมเครื่องหมายเอาตามตรงกลางเลย บวกก็บวกไป แล้วจากนั้นเนี่ยข้างล่างคูณกันเอง3คูณ2ทันไหม3คูณ2ฝั่งนี้ก็คือ4อะไรครับ 4x ลบอะไรลบ2ทำไงต่อ น้องดูนี่ น้องต้องกระจายเข้าไป1ครั้ง2ครั้งได้อะไรไม่รู้คิดมา กระจายเข้าไป1ครั้ง2ครั้งได้อะไรไม่รู้คิดมา แล้วจากนั้น3คูณ2ได้6ต้องคูณไขว้ฝั่งนี้แปลว่าฝั่งนี้จะกลายเป็น6คูณกับ 4x ลบอะไรลบ2ฝั่งนี้ได้อะไรไม่รู้โอเค แล้วจากนั้นน่ะไปแก้ต่อเอาเองพี่อยากจะดูฝีมือว่าเป็นกันหรือเปล่าโอเคนะลองทำดูนะ